อ่ะ นี่ครับ คลิปนี้ พามาชมนะครับ ผักเหมือนเดิม เช่นเดิม เช่นเคยครับ นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ครับ เมืองตลุงผักสดนะครับ พามาชมที่ร้านนะครับ ที่ผักนะ สวยๆ นะครับ ผักขึ้นมาด้านบนนะ ของที่ขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ฮะ มาดูครับ เราจะพาชมวันนี้ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงล็อกแรกนะครับ ล็อกแรกก็จะมีเป็นกระชายนะครับ กระชาย มะเขือยาว มะระ บวบหอม บวบเหลี่ยม กระเจี๊ยบนะครับ มีบวบงูนะครับ มีมะระนก ผักใบก็เช่น กวางตุ้ง มะระ คะน้านะครับ ฝั่งนี้นะ ส่วน 5 โลครับ ส่วนถุง 5 โลนะ แถวนี้ครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่ หอมแขก มีข้าวโพด มีผักกาดเขียว มีมะม่วง มีมัน มีละกอ ตัวนี้จะเป็นหน่อไม้นะ หน่อไม้สดนะครับ มะเขือม่วง มี ขิงอ่อนนะครับ นี่ อ่ะ มาต่อจากฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นฟักทอง มีแฟง มีละกอ มีหัวผักกาด แตงเล็ก มะเขือ แตงใหญ่ ผักกาดขาว อย่างนี้เป็นผักกาดถุง ผักกาดนอกนะครับ แล้วก็เป็นกะหล่ำนะครับ ตัวนี้เป็นของยกถุง หรือว่าเป็นของที่เราเอาไว้เพิ่มเติมให้ลูกค้าเวลาที่เราเทตรงนี้นะฮะ เวลาที่เราเทตรงนี้ให้ลูกค้าเลือกนะครับ เลือกเสร็จหรือว่าเลือกหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือของที่เราแกะขายนะครับ แกะขายตรงนี้ นี่ครับ นี่ตรงนี้คือผักที่เรา นี่ครับ ตัวนี้เป็นผักใบฝั่งนี้ครับ ผักกาดขาวกะหล่ำ สวยๆ ของสวยๆ ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้จัดใหม่ให้หน่อยนะครับพี่ เอาสวยๆ มาใส่ ตัวนี้เอาลง นี่ครับ ของแต่งใหม่สวยๆ ครับ นี่ฮะ กะหล่ำดอก หัวผักกาดสวยมากเลย สวยมาก หัวนอกครับ ทำไมเขาทำได้สวยฮะ อันนี้คือแช่เย็นมาครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ พวกหัวนอกแล้วก็แครอท ตัวนี้จะเป็นสวยมากนะฮะ บรอกโคลีนะครับ กะหล่ำดอก เห็นไหมฮะ ผักใบตรงนี้เต็มเลยครับ ผักใบเต็ม เห็นไหม อันนั้นขึ้นฉ่ายเขาทำอะไรตรงนั้นทำไม
ใช่ อันนี้ขึ้นมา ก็จะขึ้นโต๊ะ
คือโต๊ะเอาเถิบไปฝั่งนู้นเลย ตรงนั้นไปฝั่งนู้น ผักของเอามันเป็นที่ของเขา นี่ยังวางครับ อันนี้เอาออกให้เขาแต่ง ผักแมวสวยครับ ผักแมวสวยๆ เลยเนี่ย นี่ฮะ คือของที่เราขายครับ ตรงนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ